ใน ขุททกนิกายอิติวุตกะนะ วิชชาสูตร วิชาแปลว่า ความรู้เนาะ ว่าด้วยวิชาเป็นหัวหน้าแห่งกุศลธรรม พระสูตรนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสแล้วพระสูตรนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เป็นพระอรหันต์ตรัสแล้ว เพราะเหตุนั้นข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อวิชชาเป็นหัวหน้าแห่งอกุศลธรรม อหิริกะอโนตปะ เป็นไปตามเนี่ยนะบริวารของเขาก็คือ อหิริกะอโนตปะแต่อวิชชาเนี่ยนะคือการไม่แทงตลอดอริยสัจนั่นแหละเป็นเป็นประธานบริวารตามมาก็คืออหิริกะอโนตปะ อหิริกะก็คือ ไม่ละอายต่อกายทุจริตไม่ละอายต่อวจีทุจริตไม่ละอายต่อบาปอกุศลธรรม อโนตปะก็คือไม่เกรงกลัวต่อกายทุจริตไม่เกรงกลัวต่อวจีทุจริตไม่เกรงกลัวต่อ มโนทุจริต อวิชชานี่เป็นประธานนะบริวารเขาก็ติดตามมาอีก ดูการภิกษุทั้งหลาย ส่วนวิชาแลเป็นหัวหน้าแห่งการถึงพร้อมแห่งกุศลธรรม หิริและโอตปะเป็นไปตามนะวิชานี่เป็นหัวหน้าเป็นประธานนะนะความรู้เนี่ยเป็นเลิศว่างั้นเถอะ เป็นเป็นใหญ่ เพราะฉะนั้นความรู้ก็คือวิชาก็ได้แก่ความรู้ความเข้าใจนั่นเอง ฉะนั้นสำคัญที่สุดก็คือความรู้ความเข้าใจให้เพียงพอเมื่อมีความรู้ความเข้าใจที่เพียงพอ นะอย่างไรก็ต้องอายชั่วอย่างไรก็ต้องกลัวอกุศล นะผู้ที่มีหิริโอตปะที่สุดในโลกนี้คือใคร พระผู้มีพระภาคเพราะพระองค์มีปัญญามากที่สุดเนี่ยนะนั้นพระองค์จึงมีหิริโอตปะมากที่สุด พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสเนื้อความนี้แล้วในพระสูตรนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสคาถาประพันธ์ดังนี้ว่า ทุคติอย่างใดอย่างหนึ่งในโลกนี้และในโลกหน้าทั้งหมดมีอวิชชาเป็นมูล อันความปรารถนาและความโลภก่อขึ้น ก็เพราะเหตุที่บุคคลเป็นผู้มีความปรารถนาลามก ไม่มีหิริไม่เอื้อเฟื้อฉะนั้นจึงย่อมประสบบาปต้องไปสู่อบายเพราะบาปนั้น เพราะเหตุนั้นภิกษุสำรอกฉันทะโลภะและอวิชชาได้ ให้วิชาบังเกิดขึ้นอยู่พึงละทุคติทั้งปวงเสียได้อันนี้พระองค์ก็ประกาศอริยสัจเรียบร้อยแล้ว ในพุทธพจน์จะเห็นว่าทุคติอย่างใดอย่างหนึ่งในโลกนี้นะ แล้วก็ดูสิว่า สัตว์ในอบายเนี่ยนะที่กุฏิเนี่ยมดเนี่ยมากจริงๆเลยห้องน้ำเนี่ยโอ้โหยุงนี่สุดยอดเลย บินยังกับผึ้งนะหึง <laughs> นั่นแหละคือเนี่ยห้องน้ำข้างหลังนี่ก็เหมือนกันนะที่ที่หนองปลิงด้วยชั้นหนึ่งเลยนะโอ้สุดยอดเลยยุงเนี่ยยังกับผึ้งเลย พระองค์หนึ่งก็บอกว่าโอ้โหมันบินว่อนเหมือนกับเสียงมอเตอร์ไซค์เลยก็ว่า มันเยอะจัดอ่ะนะในห้องกลางวันเนี่ยเข้าไปเนี่ยหึงหมดเลยอ่ะ นะในร่มตรงไหนเนี่ยโอ้โหเราดูตรงนี้สปายะมากต้องเอากรดไปด้วยอันหนึ่ง อย่างนั้นเอากลางมุ้งเอามุ้งไปกลางด้วยเลยนะ ยุงมันเยอะจริงๆนะ ถ้ากลางคืนอย่างนี้โยมถ้าไม่เป่าพัดลมนี่อย่านั่งเลย นั่นแหละ ที่เขาไปเป็นอย่างนั้นเพราะอวิชชาเป็นมูลนะ เพราะเขาไม่เห็นอริยสัจนั่นแหละเขาจึงได้ไปอยู่ในสภาพแบบนั้นแล้วมดอ่ะปลวกอีกล่ะโอ้เยอะแยะไปหมดเลย และในโลกหน้านะของเราเนี่ยมาด้วยผลของบุญแล้วเนาะ แล้วโลกหน้าของเราถ้าเรายังไม่สำรอกอวิชชาล่ะ เนี่ยนะโลกหน้าก็มีอวิชชานั่นแหละเป็น เป็นมูลเนี่ยนะ แล้วก็ความโลภก็ก่อขึ้นเนี่ยนะ ความโลภเนี่ยฟังดูแล้วโหเหมือนกับใหญ่โตเหลือเกินเนี่ยนะก็คือความยินดีใน อารมณ์ทั้งหลายนั่นแหละ นะความยินดีในเบญจกามคุณทั้งห้า ถ้าหากว่าโลภะเกิดขึ้นอหิริกะก็ก็เกิดแล้วนะ ทำความชั่วทางกายทางวาจาหรือคิดชั่วด้วยใจก็ไม่ ไม่รู้สึกว่าสูญเสียอะไรเลยเนี่ยนะไม่รู้สึกว่าสูญเสียว่าเอออริยทรัพย์เนี่ยเสียหายขนาดไหนเคยนั่งสนทนากับเพื่อน ท่านหนึ่งนะแหละ เออถ้าเราคิดหนึ่งเรื่องเนี่ยนะอ่าอันนี้เป็นอกุศลใช่ไหมบอกก็ใช่ นะสมมติว่าเอาหนึ่งหนึ่งตัวอย่างมาคิดเลยคิดแล้วโลภะเกิด ถ้าโลภะเกิดแล้วเราเสียหายอะไรบ้าง บอกว่าพระไตรปิฎกเนี่ยนะวินัยปิฎก สองหมื่นหนึ่งพัน พระธรรมขันธ์ นะแต่ละธรรมขันธ์เนี่ยเป็นอริยทรัพย์ทั้งนั้นเลยอ่ะนะ ในขณะนั้นเรามีศรัทธาในพระวินัยไหมสักข้อเลยมีไหมในขณะที่โลภะเกิด ไม่มีโอ้โหเนี่ยเสียหายทรัพย์ไปขนาดนี้แล้วนะ บอกทีฆนิกายมีสามสิบสี่สูตรเนี่ยเราโลภะเกิดเนี่ยปฏิบัติตามสูตรไหนบ้างในสามสิบสี่สูตรเนี่ย โอ้เสียหายขนาดนี้อีก มัชฌิมนิกายหนึ่งร้อยห้าสิบสองสูตรเนี่ยมันเสียหายยังไงบ้างเมื่อเราคิดอย่างนี้จำสูตรไม่ได้สักสูตรเลยขณะที่อกุศลจิตนั้นๆเกิด สังยุตตนิกาย เจ็ดพัน กว่าสูตรอ่ะ อังคุตอีก เก้าพัน กว่าสูตร คุถการนิกายสิบห้าคัมภีร์ อภิธรรมปิฎกอีกเจ็ดคัมภีร์ใหญ่ๆมีอะไรเหลือบ้าง ไม่มีเหลือสักอย่างเออคิดเป็นโลภะเป็นทานบารมีมีไหม ไม่มีเอาบารมีสิบมาไล่เลยนะทานศีลเนกขัมมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขาไม่เกิดแม้แต่อย่างเดียว เอาสมถะเอาสมถะสี่สิบมาตั้ง โอ้สมถะสี่สิบก็ไม่มี วิปัสสนาขันธ์ธาตุอายตนะสัจจะอินทรีย์ไม่เกิดสักอย่างเลย นะ แล้วประโยชน์โลกนี้อะไรจะเกิดขึ้นบ้างไม่มีแล้วมีอยู่สูตรหนึ่งบอกว่าโลภะย่อมยังจิตให้กำเริบ ภัยที่เกิดขึ้นในภายในคนโลภย่อมไม่รู้สึก คนโลภย่อมไม่รู้อรรถคนโลภย่อมไม่เห็นธรรม เมื่อไรที่ถูกความโลภครอบงำมีแต่ความมืดมองไม่เห็นอริยสัจอะไรสักอย่างนะมีแต่บาปอกุศลที่บริสุทธิ์เป็นไปในขณะนั้นไม่มีศรัทธาเจตสิกเกิดเจือในนั้นเลยอ่ะ นะไม่มีสติเจตสิกเกิดร่วมเลยไม่มีอหิริกะอโนตตปะไม่มี กุศลใดๆเลยนะวีรตีเขาไม่เกิดอะไรก็ไม่เกิดสักอย่างเพราะฉะนั้นสูญเสียมากมายมหาศาลนะโอ้เสียหายมากขนาดนี้นะมิน่าพระพุทธเจ้าจึงตำหนิโทษภัยของบาปของอกุศลมากมายเหลือเกินนะประโยชน์โลกนี้เนี่ยนะ ท้าวสักกะท่านไปเพราะโลท่านเป็นท้าวสักกะเพราะโลภะก็ไม่ใช่ใช่ไหม มหาพรหมทั้งหลายแหละเกิดเพราะโลภะอันนี้ก็ไม่ใช่พระพุทธเจ้าเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าบรรลุธรรมพระอริยสาวกท่านตรัสรู้ธรรมเพราะอกุศลเหล่านี้ก็ไม่ใช่เพราะโอ้โหเราสูญขนาดนี้เลยเหรอเมื่อปล่อยให้จิตเป็นไปกับอกุศลแต่ละครั้งแต่ละครั้งนะสูญเสียอริยทรัพย์เนี่ยนะ สูญเสียอริยทรัพย์แต่ว่าเมื่อไหร่ที่จะมองเห็นกุศลจิตเป็นทรัพย์ได้ เมื่อนั้นนะเราจะยินดีในพระธรรมอีกมาก นะโอ้โหพระธรรมคำสอนนี่ลึกซึ้งช่วยเราจริงๆเลยแต่ถ้าหากว่าเรามองเห็นว่าเอออกุศลจิตเกิดขึ้นก็ดีเหมือนกันแต่ถ้าอย่างนี้นะก็เอาอีกนานกัน